ลงทงเนาะค่ะมื้อนี้หาอยู่หากินค่ะพี่น้องมาขุดจิโปมกันดีกว่ามา
ที่พ
ค่ะ นี่
ที่พน
อ่ะ
ซูมไหมแม่
ที่ชุ่ม
มาหากับเขากันดีกว่าค่ะพี่น้อง หาจิโปม
กับข้าว
พอได้ไปป่นเนาะค่ะ
บ่เอาไปบน
ขุดยามใดก็สิบ่ได้กินยามนั้นพี่น้องเอ้ยข่อยหัน ใส่ไปค้างไว้ซื่อๆ
เห็นมันตาย
อ้าวจับสำค่ะ จับค่ะ
เฉียด
ขาขาดเลยค่ะ <laughs> นี่จิโปมโอ้กัดมือกัดมือยันกัดมือจิโปมถ้าเป็นแบบนี้จิโปมตัวผู้นะคะท่านผู้ชมไปค่ะ
ดี ต่อไป
ตามมาเลยค่ะ มาเจออีกแล้วค่ะควยหนึ่งนี่ค่ะ หวยจิ้งหรีด แต่สิเอิดแล้วพี่น้องเลยเอาที่สบายใจโหลดค่ะ
แม่ซูมเลย
อ่ะซูมมาเลย
เห็นหน้าคนไหมล่ะ
พามาหาท่านพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเลาะทง หาคุดตามทงเนาะค่ะในป่าก็มีพวกได้คุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ยุ่งร้ายค่ะบ่อยากพาลูกเข้าไปค่ะ
ไปด้วย น่ากิน
โอ้รูอะไรเป็นแบบนี้ ลึกบ้ามามันโตกับลูลึกลึกเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่โค้งนะ อ่ะลูกชายไปขุดนั่นตื่นค่ะพี่น้องเจอเลยค่ะ อุ้ยขาเพิ่นนี่ได้อค่ะพี่ท่านผู้ชม
ตัวผู้
ลูกชายถึงประกล้าจับค่ะนี่ค่ะขาเพิ่นนี่ คมอีหลีค่ะ ดีที่นี่เลือดไหลเลยค่ะกัดอีกต่างหากค่ะอันนี้ตัวผู้ค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่ตัวผู้เด้อนี่ ส่วนใหญ่สิเป็นตัวผู้เด้อค่ะ มาอีกค่ะกล้วยหนึ่งพี่น้องมา มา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 
คลิปยาวเหรอฮะ
โอ้ยลูกชายขอเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง อันนี้เขาขุดเอาแหละเนาะค่ะ แต่แบบว่านั่นเนาะค่ะเพิ่นมาเฮ็ดหูใส่ใหม่อีกค่ะหูอยู่หม่องใดเนาะบัดนี้ลูกชายเฮ็ดมุดปุ๋ยเลยให้เจอเลยค่ะ
อ๋อหนู คือเจอแล้ว
นี่ค่ะเพิ่นเอาใบใหม่เอาใบยังเขาไปกินในหูเพิ่นเลยค่ะ
ก็หินหายไป อย่างสีทนายก็หินหายไป
เออ
เจอไหมแม่
โอ้
ลึกมาก
เห็นตูดเพิ่นละค่ะตูดไผแหวะอยู่พี่น้องโอ้ตูดหัว
หัว
โอ้ย ตัวผู้อีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย
บ่มีตัวเมียเลย
ส่วนใหญ่จะโอ้ยกัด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 มือเฮ้ยดีดอีกแล้วค่ะเอาไหม ดีดมือเจ็บ เจ็บเหลือเกินโอ้ย ดีดมือเลยค่ะท่านผู้ชม เลือดมีเลือดแตกเลือดแตนเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูในกระแป้งเลยค่ะท่านผู้ชม
โอ้
นี่ค่ะ
มีหอยด้วย
อ่ะมีหอยมีปูนาน้ำค่ะโอ้พาลูกลงมาทงค่ะมันจะมาขุดจิ้งหรีดลูกมาเจอปูนากับมาขุดปูนาอีกค่ะนะ นี่ค่ะท่านผู้ชม พอได้ปนแล้วค่ะ จิ้งหรีดกำลังไข่เด้อค่ะ บางคุ้ยบ่ได้กันให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บางคุ้ยหันสี่โตห้าโตค่ะ อันนี้คือตัวเมียค่ะกำลังไข่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าตัวผู้ให้ นี่ค่ะ ถ้าตัวผู้จะเป็นแบบนี้ โอ้ กัดมือซะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวผู้หน้าตาเพิ่นสิเป็นจังซี่นะ นี่ค่ะ ขนเพิ่นนะ สังเกตง่ายๆค่ะ ตัวผู้กับตัวเมีย โอ้ย ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอให้ได้กินเนาะค่ะ พอได้ป่นแล้วค่ะมื้อนี้ ได้กับข้าวเช้าแล้วค่ะพี่น้อง มากินป่นจิโป่มนำกันเด้อค่ะนะ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ว้า แซ่บคักเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ